สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลุงตั้มนะครับวันนี้นะครับ ลุงตั้มมีคอมเมนต์นะ ก็คือบอกว่าอยากให้พี่สอนทำหนังสือแบบนี้หน่อยนะครับได้เลยนะครับโอเค ก่อนอื่นนะครับเราก็ จะ มีฟอนต์ ตัวหนังสือนะครับ หาตัวหนังสือประมาณนี้นะครับ แต่ผมได้ เดี๋ยวผมลองใช้ตัว T นะครับพิมพ์เลยนะครับ อาหารสด อาหารสด ปึ๊บ นี่ ผมใช้ฟอนต์ตัวนี้แทนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ พิมพ์ฟอนต์ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ เราใช้คลิกขวานะครับคลิกขวา ตรงฟอนต์นะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง create outline ปั๊บนี่ หรือไม่ create ก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกนะครับตัวนี้เราจะไม่แก้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับสีที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองตัวนี้ปั๊บ เราก็ใช้ eyedropper ตัวนี้นะครับดูดสีมาเลยเป็นสีเหลืองปั๊บ จากนั้นผม Ctrl C นะฮะ Copy มัน Ctrl Shift V นะครับทับเข้าไป จากนั้นผมไปที่ Stroke นะดับเบิลคลิกตรง Stroke ตรงนี้นะครับ สีเราก็ใช้ สีส้มเราก็ เลือกสีส้มดู ปึ๊บ สีส้มเรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเพิ่ม stroke ไปตรงนี้นะครับ stroke นะฮะ เพิ่ม stroke เข้าไปสัก10โอ้เยอะเกินไปนะครับ ลอง5ดูนะครับ จากนั้นไปที่ stroke อีกทีนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับ ว่าจะให้ stroke อยู่ตรงกลาง อยู่ด้านในอยู่ตรงกลางอยู่ด้านในอยู่ด้านนอก ตอนนี้เราอยู่ด้านนอกนะครับ stroke อาจจะใหญ่ไปหน่อยเอาสัก3ปั๊บ3น่าจะโอเคนะครับจากนั้นคลิกขวานะครับ Arrange นะครับ Send to back กลับไปไว้ด้านหลัง เราก็จะได้ตัว ฟอนต์ตัวนี้ขึ้นมา จากนั้นนะครับ Ctrl G Ctrl G หรือไปที่ Effect นะครับหรือไปที่ Object นะครับแล้วก็ Group นะครับ Ctrl G นะครับ นี่จากนั้นเราก็ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ Ctrl C Ctrl V นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะไปที่ Object ใช้คำสั่ง expand เนี่ยตัวนี้นะครับปึ๊บ จากนั้นเรียกคำสั่งของ Pathfinder ขึ้นมาไปที่ Windows Pathfinder นะครับ ขึ้นมาปั๊บก็ได้คือหน้าต่างตัวนี้นะครับ จากนั้นกด รวม layer ขึ้นมา เราจะทำเงาเข้าไปนะครับ ปั๊บจากนั้นเราก็ใช้ eyedropper ดูดสี ปึ๊บมา จากนั้นใช้คำสั่ง Effect นะครับ Blur Gaussian Blur เข้าไป ปึ๊บ นี่ Gaussian Blur เข้าไปนะฮะกดโอเคหรือว่าเราจะใช้ คำสั่ง Drop Shadow ก็ได้นะครับ แต่อันนี้เราใช้ Blur นะครับ Arrange นะครับ คลิกขวา Arrange Send to Back ไว้ด้านหลังปั๊บ เราก็ Ctrl G Group เข้าไปนะ เรามาดูงานของเราปึ๊บ วางเข้าไป เฉียงนิดนึงนะครับ อันนี้มันจะเฉียงนิดนึง จากนั้นมันจะเป็นวงกลมนะครับ เราก็จะใส่วงกลมเข้าไป ปึ๊บใช้ eyedropper ดูดเข้าไป เราจะสีตามนี้เลยนะครับ คลิกขวา Arrange Send to Back ปึ๊บอาหารสดมีเงา ปึ๊บ นี่ จากโรงงานก็เหมือนกันอันนี้เราจะลองดูโดยที่ไม่ create outline เนาะ จาก โรงงาน นี่เราจะลองไม่ create outline นะครับ จากนั้น ก็ไปดูสี สีเหลือง ต่อไป Ctrl C Ctrl Shift V เราก็ ไปที่ stroke นะครับ แล้วก็เพิ่มสี stroke ให้เป็นสีส้ม กดโอเค จากนั้นไปที่ เลข 3 เมื่อกี้เราเลข 3 นะครับ ปั๊บ เลข 3 นะครับปึ๊บ จากนั้น เราเอาไปไว้ด้านหลัง คลิกขวา Arrange Send to Back ปั๊บ ประมาณนี้ก็ได้ ปึ๊บเราจะใช้แต่ stroke กับ ตัวหนังสือด้านใน จากโรงงานเนาะ จากนั้นนะครับมันจะมีคำสั่งตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป make ตัวนี้ จากนั้นสังเกตนะครับมันจะ เฉียงเฉียง มันจะโค้งประมาณนี้นิดนึง เราก็จะใช้คำสั่งตัวนี้ปั๊บ หรือเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะให้เฉียง กดโอเค สมมติว่าเสร็จแล้วนะครับ จากโรงงาน เล็กนิดนึง ปึ๊บ ไอตัวนี้เราจะลองใช้ไอตัว Object นะครับ แล้วไปหาคำว่า Drop Shadow นะครับ Drop Shadow จะอยู่ที่ Style ตัวนี้นะครับ ไปใช้ Drop Shadow ปั๊บนี่ Drop Shadow แล้ว สามารถที่จะปรับ ให้มัน จาง Opacity ก็คือความจาง ของมันได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เรา create outline สอนไปตอนแรก อันนี้คือเราไม่ได้ create outline นะครับ ถ้าเวลาจะแก้ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็สามารถปรับแก้ได้นะครับ stroke ปรับแก้ได้หมดเลยนะครับ ปึ๊บจากโรงงาน จะมีเส้นปึ๊บแล้วก็ใช้ Pen Tool นะครับ เอาเหลือแต่ นิดนึง เราต้องคลิกเอาลูกศรสีดำคลิกออกด้านนอกก่อนนะครับ จากนั้นใช้ Pen Tool นะครับ วาดจิ้มเข้าไป ปึ๊บ จากนั้น stroke ก็จะเป็นสีขาวปิด fill เข้าไปนะครับ ตกตัวนี้นะครับ คลิกตรง stroke เพิ่ม สัก10นะ จากนั้นนะครับ อยู่ใน brush อยู่ใน brush นะครับ หน้าต่างของ brush ตัวนี้นะฮะเราคลิกตรงนี้ปุ๊บนี่เราก็ได้เส้นคล้ายๆกันเลยนะฮะ จากนั้นเพิ่ม ตามความเหมาะสมนะครับ ครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ คลิกเส้นกดชิปนะฮะเลือกวงกลมพื้นหลังคลิกขวา Arrange Send to Back เอาไว้ด้านหลังนะครับ เราก็ปรับ ปึ๊บ เพิ่มก็คือการ Copy Background สมมติว่า Background มันอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ ผมก็ทำการ Ctrl C Ctrl V กด ดูดสีฮะ Dropper ขึ้นมา เอาไปไว้ด้านหลังนะฮะ Arrange Send to Back นะ ปึ๊บCtrl C Ctrl V อีกอันนึง ใช้ Eyedropper ดูดอีกอันนึงปั๊บ คลิกขวา Send to back ปั๊บ ตอนนี้ มันจะมีจำหน่ายปลีกและส่งนะครับ แล้วก็ใส่พิมพ์เข้าไป จำหน่าย ปลีกก็ขีด ส่ง เฉียงนิดนึงนะครับ มาปีกและส่งปั๊บแล้วก็เอา eyedropper ไปดูดสีมา copy อีกอันหนึ่งฮะ ตา ย่อม ยาวนะ ปึ๊บเล็กนิดนึง ดูไซส์นะครับว่า ต้องการไซส์ประมาณนี้ มีจุดๆด้วยนะครับลองดูให้เหมือน ผมก็ว่าวงกลมขึ้นมา eyedropper ดูดเข้าไป กด Alternate ค้างไว้นะฮะกด Shift นะครับแล้วก็ คลิกกด Ctrl D ไปเรื่อยๆ จากนั้นก็กด Shift นะค้างไว้เลือกนะฮะเลือก Object Ctrl G นะฮะกรุ๊ปมันนะครับจากนั้นกด Alternate กด Shift นะครับ แล้วก็ลากออกมากด Ctrl D ปั๊บ คลิก Object กด Shift นะครับคลิก Object เลือกนะครับกด Ctrl G เอากด Shift เอา Background ด้านหลังคลิกขวา Arrange Send to Back ตอนนี้เราก็จะ ได้สีออกมาประมาณนี้ฮะผมลอง โอเคอันนี้คือต้นฉบับมาอันนี้คือเราทำขึ้นมา อาจจะมีไล่โทนตรงนี้เราก็ใส่ได้นะครับมันจะมีสังเกตจะมี ไล่โทนนิดนึง ไล่โทนก็คือเราก็ใช้ pen tool วาดขึ้นมา ลองดูนะครับ ก็ใช้ gradient ไล่โทนใช้ eyedropper ดูดเข้าไป ปึ๊บ อันนี้ก็ใช้ eyedropper ดูดเข้าไป ดูดตรงนี้ หรือว่าเราเพิ่มสีเข้าไปก็ได้ปึ๊บ จากนั้นใช้คำสั่ง gradient นะครับไล่โทน ด้านล่างขึ้นด้านบน ใช้ลูกศรสีขาวลองดัดดูนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ โอเค ใครมีข้อสงสัยนะครับ สามารถถามใต้คลิปได้นะครับ ก็ขอบคุณคอมเมนต์นี้นะครับ ทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะ ก็คอมเมนต์กลับมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงตั้มขอ จบการทำแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ลุงเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ